ตั้งใจจะไปตกปลา แต่กลายเป็นไปฝึกสมาธิซะงั้น นั่งดูคนอื่นเขาวัดกันช่ำๆเลยทีเดียว วันนี้เรามีตัวช่วยมานำเสนอ เป็นตะกร้อวิ่งชิ่งสั้น ตะกร้อวิ่งชิ่งสั้นจะเป็นอุปกรณ์ตกปลาขนาดเล็กนะครับ ตัวเบ็ดจะเป็นตัวเบ็ดชินุตูดแบน ตัวนี้บางแต่เฉียบ สายหน้าจะเป็นสายไดดิมาขนาด สิบห้า ปอนด์ ตัวนี้จะเป็นสายที่สำหรับผูกเบ็ดโดยเฉพาะ สายเมนจะเป็นขนาด หกสิบ ปอนด์ แข็งแรงทนทานนะครับ ลูกหมุนจะเป็นลูกหมุนถังเรียบเบอร์ หก รองรับแรงดึงได้ถึง สามสิบ กิโล ส่วนตัวตะกร้อเนี่ยสปริงจะเป็นขนาด สองจุดห้า cm ร้อยด้วยแกนพลาสติกขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้แข็งแรงเหนียวทนทานมาก พร้อมกับลูกปัดแบบขุ่นนะ ลูกปัดแบบขุ่นหัวท้าย ลองปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ให้เล็กลงนะครับ สำหรับหมายที่ปลาเขี้ยวปลาระแวงปลากินเบานะครับ น่าจะช่วยได้ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ เม็ดโฟมเล็ก ๆ ตัวเบ็ดเล็ก ๆ ตะกร้อเล็ก ๆ เหยื่อเล็ก ๆ นะครับ ตัวนี้จะมีตั้งแต่เบอร์ ศูนย์จุดสาม จนถึงเบอร์ เจ็ด นะครับ จะต่างกันที่ขนาดของตัวเบ็ดเท่านั้นนะ ตัวตะกร้อจะเท่ากันหมดขนาด สองจุดห้า cm สนใจสินค้าก็สามารถพูดคุยทักทายกันได้นะครับ หรือว่าจิ้มที่ตะกร้าสินค้าได้เลย